แม้ว่าจะได้บุญกุศลเยอะเพียงใดแต่ปรมาจารย์เองก็ดูออกว่ามันต้องแลกมาด้วยชีวิต เมื่อมองไปยังโจโจที่ยังคงตัวเล็กเท่ากับต้นหอมปรมาจารย์ก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะโบกมือไปมาพลางพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรข้าก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละพวกเราก็จับวิญญาณและทำความดีกันดีกว่าถึงอย่างไรมันก็ได้บุญกุศลเหมือนกันนั้นแหละ ค่ะโจโจพยักหน้ารับแต่ภายในใจของเธอกลับจำสิ่งที่ปรมาจารย์พูดได้แม่น เธอเองก็สามารถมีแสงสีทองจากการปกป้องชาติบ้านเมืองได้ด้วยอย่างนั้นหรือ ขณะที่คิดถึงเรื่องนี้อยู่เธอก็ได้ยินเสียงเสือคำรามดังมาจากด้านนอกแววตาของโจโจลุกโชนขึ้นมาเธอรีบวิ่งออกไปทันทีและก็เห็นหวังฉายคาบแกะตัวหนึ่งก่อนจะเหวี่ยงไปข้างหน้าเฉินต้าเพื่อสื่อให้เขาไปทำอาหารให้กับมัน เมื่อเห็นเช่นนั้นเฉินต้าก็ใส่ยาริมที่มุมปากก่อนจะใช้นิ้วจิ้มไปที่หน้าผากของมัน หวังฉายแกเป็นเสือนะกินเนื้อสดๆมันจะเป็นไรไป หวังฉายไม่ได้สนใจมันส่งเสียงร้องกันและมองไปทางเขาด้วยท่าทีที่ดูร้าย ครั้งนี้ต้าหวางไม่ได้มีปฏิกิริยาใด ฮ่าฮ่า เพราะมันก็ชอบกินแบบสุกๆเหมือนกันซึ่งรสชาติมันดีกว่าเนื้อดิบมาก ฮ่าฮ่า แค่ลูกชายที่โง่เขลาจับเหยื่อกลับมาก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายของมันแล้ว มันกระพริบตามองพลางหมอบนนอนอาแบดอย่างสบายใจจู่ๆมันก็ได้ยินเสียงบางอย่างมันจึงหันไปมองทันที โจโจที่กำลังวิ่งลงมาจากชั้นบนเธอพุ่งเข้าไปข้างหน้าของหวังฉายพลางกอดมันเอาไว้หวังฉายแกหายไปไหนมาตั้งหลายวันฉันคิดถึงแกมากเลยรู้ไหม หลังจากที่เธอพามันมาดูอาหารพ่อของเธอที่เกาะแห่งนี้หนูน้อยก็ไม่ได้เจอหวังฉายอีกเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหวังฉายก็เอาหน้าเข้าไปซุกบนตัวเธอมันหันไปมองที่ต้าหวางก่อนจะส่งเสียงร้องกันด้วยความคับแค้นใจ เป็นพ่อของมันเองที่ลากมันไปฝึกตั้งแต่มาถึงที่นี่ มันจึงไม่ได้มาเล่นกับเธอตั้งหลายวันจะว่าไปแล้วมันก็คิดถึงเธอมากเช่นกัน โจโจไม่เข้าใจว่ามันต้องการจะสื่ออะไร เธอได้แต่ยิ้มแล้วลูบศีรษะของมันเท่านั้นก่อนจะพูดด้วยท่าทางที่ร่าเริงหวังฉายแกคงคิดถึงพ่อของแกมากใช่ไหมละต่อไปนี้ฉันจะพาแกกลับมาที่นี่บ่อยๆนะหรือว่าแกจะอยู่ที่นี่ หากจะให้แยกจากพ่อนานๆละก็เธอเองก็ไม่ยอมเช่นกัน แต่หวังฉายไม่ได้คิดแบบนั้นแน่นอน ไม่คิดเลยว่าเมื่อได้ยินเช่นนี้หวังฉายกลัวจนสั่นไปทั้งตัว มันรีบส่ายหัวไปมาทันทีและอุ้งเท้าของมันก็กอดโจโจเอาไว้แน่นด้วยความรู้สึกที่ต่อต้าน มันไม่อยากอยู่ที่นี่ ต้าหวังหันไปมองลูกของมันก่อนจะละสายตามองไปทางอื่นอย่างเฉยเมยและมีเสียงคำรามเบาๆเล็ดลอดออกมาทางจมูกใครสนกันล่ะ เมื่อเห็นเช่นนั้นโจโจก็เข้าใจในทันทีเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเถอะ หวังฉายถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกก่อนจะนอนหมอบลงที่พื้น ทำเอามันใจหายหมดเลย อยู่กับโจโจดีที่สุดแล้วมีของอร่อยๆให้กินด้วย เย่หลิงเฟิงที่เพิ่งเดินเข้ามาและเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีเขาจึงอดหัวเราะไม่ได้และแววตาของเขาเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น เมื่อโจโจเห็นเขาสายตาของเธอก็พลันส่องเป็นประกายขึ้นและขาสั้นๆก็รีบวิ่งเข้าไปทันทีพลางตะโกนเรียกเขาคุณพ่อคะ อืมมือขนาดใหญ่ของเขาลูบไปที่ศีรษะของลูกสาวก่อนจะพูดขึ้นว่าให้หวังฉายอยู่กับหนูเถอะให้มันเป็นเพื่อนหนูแต่ก่อนอื่นก็ต้องฝึกมันเสียก่อน ขณะที่พูดเขาก็หันไปมองต้าหวังพลางพูดขึ้นว่าต้าหวังช่วงนี้ก็ให้แกช่วยดูหวังฉายหน่อยนะช่วยฝึกมันหน่อยก็แล้วกัน ต้าหวังยืนขึ้นก่อนจะส่งเสียงร้องโฮกเพื่อรับคำสั่ง ส่วนหวังฉายนั้นก็รู้สึกราวกับถูกสายฟ้าฟาดสีหน้าของมันเต็มไปด้วยความงุนงงและไม่มีการตอบสนองใดๆขณะที่ต้าหวังเดินเข้ามาหามัน จนมันถูกเตะเข้าที่ก้นอย่างจังมันจึงได้สติพลางร้องเสียงหลงและวิ่งหนีไปทันที ช่วยด้วย ต้าหวังวิ่งตามหลังมาเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของหวังฉายช้าลงมันก็จี้เข้ามาติดๆก่อนอื่นจะต้องลดความอ้วนเสียก่อน เมื่อได้ยินเสียงร้องที่โหยหวนของหวังฉายโจโจก็กัดฟันพลางมองไปที่มันอย่างเห็นอกเห็นใจพ่อของหวังฉายช่างดุจริง ฮ่าฮ่า พ่อของเธอนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว